อ๋อจอดไม่ได้จอดสองทาง แล้วค่อยหาข้ามเอง ตรงนี้ก็ใช่เหรอไม่ใช่ข้างหน้าอย่างเดียว สวัสดีครับมื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้างทางฮะสอเป็ดพะโล้ อยู่ที่ตรงข้ามโรงเรียนทเจ็ด เชียงรายครับร้านนี้ ผมผ่านหลายครั้งแล้วครับแล้วก็เห็นคนมา นั่งเต็มทุกวันเลยฮะวันนี้ก็เลยมาชิม คิดว่าอร่อยอยู่แล้วครับเพราะก๋วยเตี๋ยวเป็ดผมกินยังไงก็อร่อย นะ เดี๋ยวไปชิมพร้อมกันครับ ราคาก็สี่สิบ สี่สิบห้าครับไม่แพง แต่ที่นี่ไม่มีเป็ดพะโล้อย่างเดียวนะฮะสั่งเป็นครึ่งตัวมากินสักหน่อยไม่มี ได้เฉพาะก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มี ตีนเป็ดกับคอเป็ดนะครับ อืม เป็ด ใครดีครับวันนี้ จะมี ขาไก่เลือดไก่ด้วยนะ สั่งเรียบร้อยแล้วครับ ผมสั่งแห้งหนึ่งน้ำหนึ่งแล้วก็เป็นคอเป็ดเพิ่มนะฮะ บรรยากาศในร้านประมาณนี้นะครับ ถั่วงอกดิบบริการตัวเองครับ ขาดไม่ได้ ผมนี่ชอบถั่วงอกดิบเขาคีบมาแต่ผมตักเอาแล้วกัน ครับ กินให้อร่อยต้องมีถั่วงอกดิบนะครับนี่ครับ ไปเรียบร้อย น่ากินมากเลยครับ มีบะหมี่แห้ง อันนี้เป็นน้ำครับ
ใส่ผักไหมครับ ไม่ไม่ใส่ดีกว่าเอาเส้นน้อยนึง ค่ะ
มาแล้วครับ
พริกไทย
นี่ของผมก็มี น้ำใส่ไปครับชอบกินเผ็ดๆหน่อยใส่ไปเลยพริก
ก็ดูเกาเหลา
น่ากินไหม น่ากินนะ
กินได้
งอกดิบครับ
แล้วลุงท่านไปดู
งอกดิบ ปึ๊บ นาลีไม่ใส่งอกดิบปึ๊บ
อืมไอซิมซิมหน่อย
ปึ๊บปึ๊บลงไปฮะ แล้วก็คลุกเคล้าครับ ปรุงซะหน่อยฮะ
ไม่เจอใส่หัว
เครื่องปรุงก็ใส่น้ำตาลพริกแล้วใส่แล้วจ้ะ น้ำตาลทรายหน่อย
แล้วก็ใส่แม่บ่ใส่ทั่ว ไอ้น้ำตาลมันต้องเอาใส่น้ำตาลข้างในหนึ่งช้อน
พริก
ช้อนเต็ม
บ่ต้องบ่ต้องช้อนเต็มครึ่งช้อนเออนั่นแหละช้อนนั่นแหละ
ถั่วนี่ไม่ต้องใส่ครับพริกเป็ดเออ
เออนั่นแหละ โอเคใส่ไปเลย
เรียบร้อยครับ
โอเค
ปรุงครับแม่
แล้ว
ด้าน
<laughs>
อืม
อืมหมี่เหลืองเขาเป็นหมี่เหลืองแบบอีกแบบนั้นนี่หมี่เหลืองมีกี่แบบอ่ะ
ไม่รู้
เหรอ
เจ้า
ค่อยเคยเห็นหมี่เหลืองแบบที่มันเส้นเล็กๆเนี่ย นี่มันเส้นอ้วนๆนะ
อืมเขาทำเองหรือเปล่า
อร่อยไหมอร่อยป่ะ
เองแซ่บแซ่บแซ่บมาก
เหรอ อ๋อนี่เป็ดเป็ดเป็นจาน
ว้าว
อ้าวครับน่ากินมากครับ โอ้เป็ดเป็นจานครับ
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
คอเป็ดฮะ ในสุดผมก็ได้กินคอเป็ดคอเป็ด
ปรุงปรุงปรุง
น่ากินมากๆครับคอเป็ด
มาใกล้ๆตัวเอง
เคี่ยวใส่ถั่ว
นี่ฮะ นี่ครับ
อุ้ยใส่ถั่วอีกดีกว่า
กินครับ คำแรก
อีก
จะอร่อยหรือเปล่าครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด
โอเค
อืม
น้องมีประมาณรสชาติประมาณแน่เนี่ย
อืม อร่อย
แซ่บมาก
เปรี้ยว
ผมผม อร่อยครับอร่อย
นั่งของเงินละใส่หน่อยละกัน
ผมแล้วที่คนกินเยอะ
ทำไมวันนี้ใช้ไม่เก็บคนแน่
อืม
คนแน่
กระบวงวะ
เก็บคนแนวคนคนขโมย
เยี่ยม
ว้าว
อันนี้สำหรับ กิน
น่ากินมากเลย
น้ำนะครับ
อืมไอ้เอา
กินสองชามพร้อมกันไปเลย
คนในเรา
ทำอะไร
นี่ก็คือเดา ฮ่า
นี่ก็เป็นเป็ด
ชิมน้ำนะชิมน้ำ
คอเป็ด
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
ตีนเป็ด หัวเป็ดก็มีฮะ
นี่ชิมมาไม่เก็บดูนี่ชิมมาไม่เก็บดูน่าจะแตกต่าง
คอครับ อร่อย อืม
ใช่ได้เหมือนเดิมเนาะ แตกต่างจากมันดีแน่นอน
โหข้าวเหนียวแซ่บมาก
ไม่
อร่อยนั่นเนี่ยอร่อยครับ
อืมได้
อืม รดน้ำหน่อย
มันไม่เอาเกาเหลาไม่เรียกมา
ลืม จริงสั่งแห้งอันแล้วก็เหลาอันนึงนะ เราไม่ค่อยกินเส้นอยู่แล้ว
ชอบรู้สึกว่าที่มันจะส้มๆ
พอจัดการเส้นเสร็จก็มา
ความ
จัดการเป็นคำ
รสชาติเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนไม่ได้ปรุงงั้นก็ปรุงอีกหน่อยเลย
โอเค
น้ำตาล ใส่อัน ใส่อันเปรี้ยว เยอะเยอะ
อืมลืมใส่น้ำส้มมาเลย
อืม
อืมต้องเปรี้ยวๆหน่อย
ใส่อัน
ใส่บะ
ดูขนมส้มครับ
ฝน คนแง คนงงๆเลยนะก่อน
ส้มนี่จิ้มเป็ดมา
ชิม
ชิมครับ
ธรรมดา มันบ่ได้ปรุง เตเนอ เตตรงไก่เนี่ยอร่อย
อ๋อ ก็ดูวิวไปครับนะครับ
ไก่เนี่ยมันหวาน
ที่จอดรถมีข้างหลังด้วย
มันหวาน
โอเคนะสำหรับผมนะ
ความ ความคนไก่นี้จะทำอะไรดีหยิบกินแบบนี้ แต่ดูน่ากิน แบบนี้เหรอ
อืม หมดไปหนึ่งชามนะครับแห้งผ่านเลยครับ แต่ ต้องไม่ใส่หวานฮะมัน หวานไปเพราะสมดันใส่น้ำตาลไป ชามที่สอง อืมนี่
ไก่บ้านๆ
ไก่ตุ๋นไง
นะ ก็คิดว่า น่าจะมียุงเยอะ
นี่ครับ
อืม
คอเป็ด
นำเมนู
หืม
ปักหลักเนาะ รถไฟให้ถึงแค่
เหรอ
นะครับผู้คนงานเขายกนมก็คืออะไร น้ำมันจะช่วยงานมั้ง
ครับ
เนาะ
เดี๋ยวนี้ผม ชิมแบบ ใส่เปรี้ยวแล้วครับเมื่อกี้เปรี้ยวน้อยไปหน่อย จะได้ครับจริงๆเราน่าจะสั่งเป็น
โอ้ยคัน
เกาเหลามากกว่า อืม เข้ากว่า เป็น เส้นเล็กเข้ามากกว่านะ มันแห้งมันรู้สึกว่ามันรสชาติมันรีบไปหน่อย
เขาให้เยอะนะ
นะอ๋อ ถ้าเยอะมากชามสี่สิบเนี่ย อืม
อืม
ร้านขวัญใจชาวบ้านอ่ะ สบายสบาย สี่สิบบาท
นะครับ
คือจิ้มจิ้ม
ถ้าผมจะไปตรงนั้นแล้วมันเจ็บ
หืม
นะ มันไม่เจ็บตอนเด็กเลยเนาะ
ที่ไหนไม่มีเป็ดพะโล้เดี๋ยว พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ผมต้องหาร้านสักร้านหนึ่ง อยากกินเป็ดพะโล้ครับ เอาแบบเป็นตัวสักครึ่งตัว
นี่ลูกนี่เป็นยังไง
พอ
คอเป็ด
แต่ที่นี่เขาไม่ได้เน้นเป็ดไงไม่ได้เน้น ขายเป็นเนื้อขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว ก็เลยไม่มีเนื้อแยกแยกขาย มีแต่คอผมก็เลยเอาคอมา
ไม่ครับทำไมร้านก็ไม่มีมีอะไรต้องเป็นเป็ดเป็ดตลอด
อืม
อืม อร่อย คอเป็ดครับ อืม
ลูกละ
เป็ดก็นุ่มดีนะนะ เป็ดคอเป็ดพะโล้ กินนุ่มโอ้ย ระวังหกน้ำพริกเก็บ
เบาๆเป็ด
บหกแน่นอน
หนังเป็ด
มันเก็บมันไม่มีใหม่แล้วมีแบบนี้เนี่ย
อ๋อวิธีใหม่
อืม อืมอร่อย อืม อร่อยนะ
เอาน้ำเพิ่มไหม
เอาจ้ะอันนี้มาก่อน
ให้น้ำจะอื่นเอาไหม
เอาน้ำเหรอ
เอานี้ใส่ไหมน้ำจะอืดนะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรจ้ะ
กินเส้นแม่
วิ ปิดฝา
กินเส้นจะแดง
อืม
คนเนื้อมันอร่อยอ่ะ
ถ่ายด้วยเลนส์ปกตินะ นี่ครับ คอเป็ดอย่างนี้ฮะ กินแก้ม มันก็จะมันๆหน่อย กินสะใจหน่อยฮะ อืม อืม รวม นี่น้ำจิ้มนะ คือถ้าแนะนำนะ เส้นเล็กเป็ดร้านชาวบ้านสี่สิบบาท พิเศษสี่สิบห้าสั่งสี่สิบได้เยอะมากเส้นก็เยอะ
และคำ แบบนี้จะเป็นเรื่องนี้คือตรง
อืม อืม อืมอืม
อร่อย อือหือเคี้ยวกรุบกรับเลย
อันนี้เป็น ปีกมัน
ใส่นี่
เขามาเก็บกินไก่
กินเส้นด้วย
นาลีก็กินเกาเหลาเป็ดนะครับ อืม
โอ้ไม่อร่อยจริงมาเก็บไม่กินอย่างนี้นะเนี่ย
อืมสุดยอดเลยครับ
นี่เลยอืม
อร่อยนะเดียว นี่เป็นปีกมันนะฮะ
กินเยอะเป็นเกาเด้อพ่อ
นะพอละ อืม แทะเล่นๆนะเลยนะ
ไม่ปีกมันกลัวเป็นเกา
กินคอแล้วกันนะคอไม่เป็นนะ
พี่ก็จะไปทำอะไรเนี่ย
อืมที่จอดรถกว้างมากเลย
บินไดดิ้ง บินไดดิ้งตอน
ใช่ว่า รถไฟมาถึงนี่เลยพ่อ
นานปักเออหมุนไม่ใช่มั้ง
น่าจะใช่นะหมดรถไฟ
ว่า ไม่รู้นะ
หน้าบ้านเราก็เฉียดไปเนาะ
ว่า รถไฟจากเด่นชัยจะมาเชียงของ ผ่านหมู่บ้านที่ผมอยู่เลย
ไอ้ต่อไปมาเก็บเก็บกลับบ้านจากโรงเรียนกลับบ้านมาเก็บก็จะไดีเสียงรถไฟพูนพูนทุกวันเลย รถไฟจะผ่านแถวหน้าบ้านตรงสนามเด็กเล่นมาเก็บไป
คอเป็ด
จะกลายเป็นอันทีกับรถทียูเทิร์นรถไฟเลย
เฮ้ยแม่ เป็นไงล่ะเส้นมาเก็บ
อร่อยนี่ อือหือพ่อพ่อเก็บกินเนี่ยพ่อ อืม
หัวเป็ดเป็นไง
แต่
หัวเป็ด กินได้นะหัวเป็ด
พอน้ำเขาไอเนี้ยเนาะ
นี่
อืม
ตอนนี้ จับเลย
น้ำหมดเลยเหรอน้ำเป็นขวดหมด
หมดแล้ว
อืม
กินบ้านอะไรนะ
อืมจ้ะ
โอ้โห ค่อยๆค่อยๆ
อืมสุดยอด
เท่าไหร่ยังใส่ปากไปเพื่อความอร่อย
คอ อืม
เออ ก็จะดูยังไงว่า
ว่า ว่าอย่าง คอครับ อยากกินเป็ดพะโล้มัน ร้านที่
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวตามเสด็จมีเป็ดพะโล้ขายไหม เป็นตัวตัวนะ อืมอยากกินอย่างนั้นแหละครึ่งตัว
ไม่ทำตัว
น่าไปกินก่อน ตีนเป็ด
เนี่ยมารี ทำแบบนี้มันบอกแล้วมันทำการแบบนี้ไม่เก็บทำแบบเนี้ยแล้วมันเหมือนมันเหมือนแบบว่าบ่มีมัน แบบเนี้ยอ๋อ
โอ้โหสุดยอดอร่อยครับก็
แบบเนี้ยเออ
สำหรับร้านนี้แนะนำก็คือว่า เออเป็น
นั่นแหละอยากกิน
เออ เส้นเล็กน้ำนะ อร่อยน้ำร้อนๆแล้วก็เป็ดโอ้กินอิ่มเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ อร่อยไหมครับมาเก็บ อร่อยมากครับ โอเคตอนนี้ก็ ผมMrHotsiaAEC เที่ยวใจนางนาลีแล้วก็มาเก็บ สวัสดีไปก่อน ช่วงนี้ก็นั่งทำงานกันไปเตรียมตัวที่จะเดินทาง เก็บภูมิปิดเทอมปุ๊บเราก็จะขับรถไปใต้กันเลยครับ ยี่สิบถึงสามสิบ วันรอติดตามกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับมาเก็บสวัสดีครับ อืม